สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ อ่านพลังงานประจำช่วง Leo Season ค่ะ หรือช่วงที่พระอาทิตย์นั่งอยู่ในราศีสิงห์ค่ะ เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะ เราผ่านออกจากช่วง Cancer Season กันแล้ว อย่างแน่นอนค่ะ แอบรู้สึกดีใจนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าหลายๆ อารมณ์หลายๆ ความรู้สึกที่มันทำให้เราอ่อนแอลง หรือที่มันทำให้เราสับสน มันจะผ่านไปพร้อมกับช่วงของราศีกรกฎแล้วจริงๆค่ะ การที่พระอาทิตย์เข้ามานั่งอยู่กับลีโอ เป็นช่วงที่ดีที่เราจะได้เดินตามความตั้งใจของตัวเราตามเป้าหมายส่วนตัวของเราอย่างแน่นอนค่ะ เราจะมีความกล้าหรือมีความอยากจะขึ้นมาเป็นผู้นำในการใช้ชีวิตของตัวเราเองเพิ่มขึ้นอีกหลายๆ step เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในการอยากจะสร้างความสุขให้กับตัวเรา อยากจะสร้างความมั่นคงทางด้านการเงินการงานหรือการใช้ชีวิตส่วนตัวของตัวเราอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าพลังงานเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนจริงๆ ทุกๆอย่างเป็นเพียงแค่กระแส ผู้ชมบางคนอาจจะได้รับผลกระทบจากลีโอเยอะน้อยขนาดไหน แล้วแต่ความสามารถในการรับคลื่นพลังงานของแต่ละบุคคลค่ะ และพลังงานอาจจะพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ยังไม่เกิดขึ้น หรือว่าเป็นอยู่ในณปัจจุบันนี้ก็ได้ค่ะ ใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้มีสารที่ไม่ใช่ของเราฝากทิ้งสารนี้เอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของค่ะ ส่วนตัวเราปิดคลิปไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆ ก่อนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือในอนาคตข้างหน้าค่อยมาเจอกันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อไหร่ที่ถูกดึงดูดให้ดูคลิปไหน มักจะมีข้อมูลที่เหมาะสมสำหรับเราอยู่ในคลิปนั้นอย่างแน่นอนค่ะ มาดูพลังงานผ่านไพ่ทาโร่กันดีกว่าค่ะว่าสำหรับในช่วง Leo Season นี้จุดเด่น หรือคำแนะนำที่เขาอยากแนะนำเราเป็นประมาณไหน ป่านใช้ The Fountain Tarot ค่ะ ยังแอบมีจำชื่อไม่ได้นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ส่วนตัวแบบที่บอกเลยค่ะ ป่านยังโดนบล็อกไม่ให้ทำงานอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ เพราะฉะนั้นข้อมูลนอกเหนือจากจะมาจากเขาแล้ว มันจะคือป่านเองที่อ่านไพ่เนี่ยแหละค่ะ ในช่วงนี้หกใบแล้วค่ะ เป็นเรื่องของ The Empress ค่ะ Queen of Wands Four of Wands Page of Swords กลับหัว Knight of Wands กลับหัว Five of Swords ค่ะ ป่านให้พลังงานของ The Empress แล้วก็ Queen of Wands อยู่ตรงกลาง สำหรับสเปรดนี้อะค่ะ เพราะป่านรู้สึกว่า คล้ายๆที่เปิดขึ้นมาได้ใน Love Reading สำหรับอาทิตย์นี้วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม เรากำลังอยากจะขึ้นมาเป็นนายของตัวเราเองมากๆจริงๆ พลังงานของ The Empress ป่านเล่าให้ฟังว่าเป็นพลังงานของฝั่งผู้หญิง แต่มันหมายถึงเพศหญิงอะค่ะ Feminine Energy เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้ชาย แต่ว่าเรามีการรับเซนส์ทางด้านจิตสัมผัสต่างๆ หรือเอะความเอะใจต่างๆนานาได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองปรับประยุกต์ดูค่ะ อืม เพราะว่าเขาเป็นฝั่งของ feeling ฝั่งของอารมณ์ความรู้สึกมากฝั่งมากกว่าฝั่งของการกระทำ แต่ว่าการเป็นถึง The Empress อะค่ะ มันคือคนที่รู้ว่าฉันรู้สึกแบบนี้ ฉันควรจะแสดงออกมันในมุมไหนดี ฉันมีเป้าหมายส่วนตัวแบบนี้ ฉันเอาเป้าหมายส่วนตัวของฉันมาบอกกับคนอื่นได้ ฉันเลือกการกระทำเพื่อให้เดินไปถึงเป้าหมายส่วนตัวของฉันได้จริงๆ พลังงานที่คุม The Empress เลยเป็น Queen of Wands นะคะ พลังงานของการกระทำ พลังงานของคนที่มีไอเดียและ และสามารถหยิบจับไอเดียเนี้ยมาสร้างเป็นความจริงได้ ใครที่ในช่วงที่ผ่านมา อย่างเช่นเดือนที่แล้วหรือ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ ยังกล้ากล้ากลัวกลัวที่จะเลือกตัดสินใจอะเปลี่ยนงานใหม่ไหม ลองหาเป้าหมายส่วนตัวใหม่ไหม อย่างเช่น รู้ตัวแล้วว่าไม่ชอบเนื้องานที่เคยทำอยู่ หรือมีความชอบบางอย่างที่มันไม่ตรงกับสิ่งที่เราทำอยู่อะ แล้วเราเคยที่ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงมัน เคยที่ไม่กล้าที่จะตัดสินใจทิ้งอะไรที่เราทำอยู่แบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป่านเห็นว่าณปัจจุบันเนี้ยเราเริ่มมีความกล้า มีความตัดสินใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลง หรือกล้าที่จะอ่ะเริ่มต้นหนึ่งใหม่ก็ได้ หรือลองเดินล้มลุกคลุกคลานกับทางใหม่ที่เรากำลังจะเลือกอยู่ก็ได้ เพราะเรารู้ว่าการเป็นคนเดิมของเรา หรือการเลือกรูปแบบงานเดิม การใช้ชีวิตแบบเดิมของเรา มันไม่ได้ทำให้เราเดินไปถึงเป้าหมายส่วนตัวที่เราอยากไปสักทีหนึ่ง พลังงานค่อนข้างไล่ชัดมากอะค่ะ ว่านี่คือแถวอดีต แล้วก็ปัจจุบัน แล้วก็ในอนาคตข้างหน้า เนาะ อืม เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้ตัวว่าเอาวะ ลองทำอะไรในมุมใหม่ๆ อย่างที่รู้ว่าต้องทำ แต่ไม่ได้ทำสักทีหนึ่ง เพราะเคยกลัวว่าจะแพ้ เคยกลัวว่าจะทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ หรือกลัวว่าทำแล้วมันจะเหนื่อยไปกว่าเดิม แล้วคราวเนี้ยเราพร้อมที่จะสู้อย่างพลังงาน Five of Swords อะเราพร้อมที่จะทุลักทุเล เราพร้อมที่จะไม่สบายใจในจุดเริ่มต้นอีกทีนึง แต่เรารู้ว่ามันก็แค่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่มันจะยากหน่อยลำบากหน่อย แล้วมันก็จะถนัดขึ้นถนัดขึ้นนะคะ มันเหมือนคนเพิ่งฝึกขี่จักรยานอะมันก็ทุลักทุเลตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอะแต่ว่าปลายทางมันแปลว่าเราทำมันได้ตลอดไปแล้วเราทำมันได้ดีขึ้นดีขึ้น เสียมากกว่าเพียงแค่ว่าเราหยุดทำมันไหมเท่านั้นเองอะปลายทางในอนาคตข้างหน้าเราเลยถึงจะได้ Four of Wands กลับเข้ามาค่ะ ความมั่นคงทางด้าน สถานะ การเงิน การงาน ทางด้านครอบครัว ที่เราถามหามาตลอด เพียงแค่ว่า เออ เราแวบเอะใจหรือยังว่านี่คือสิ่งที่เราต้องทำนะ อีกอย่างหนึ่งที่ป่านเห็นจากพลังงานของช่วงนี้อะค่ะ มันคือเรากล้าที่จะตัดบางคอร์ดหรือตัดบางเส้น ความผูกพันหรือพันธนาการที่มันรั้งเราเอาไว้ไม่ให้ก้าวเดินไปข้างหน้าหรือยังนะ ไม่ว่าจะเป็นยังคิดถึงใครบางคนอยู่ ยังยึดติดอยู่กับเนื้องานแบบนี้อยู่ ยังยึดติดอยู่กับสถานที่นี้หรือสถานะส่วนตัวอะไรบางอย่างอยู่ ลองปรับประยุกต์ดูค่ะว่ามันคือเรื่องไหน ถ้าหากว่าเรากล้าที่จะ ตัดบางพันธนาการตรงนั้นออกไปอ่ะ ถ้าเรากล้าที่จะ เลือกเดินตาม ความชอบส่วนตัวของเราอ่ะ ที่มันมีอย่างแรงกล้าในตัวเราอ่ะ อืม เราก็ไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ ไม่กลัวการทุลักทุเลอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันจะมาพร้อมกับการ กระทำหรือลงมือทำอะไรใหม่ๆอะค่ะ เราได้สิ่งที่ดีมากๆคือ Four of Wands อะไม่ว่าจะเป็น ได้เจอกับคู่ที่เหมาะสมยังได้เลยอะเพราะ Four of Wands คือไพ่ของสิ่งที่มั่นคงที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราอะค่ะ หรืองานที่ใช่กว่านี้ หรือ รายได้ที่มันมั่นคงกว่านี้ สถานะส่วนตัวภาวะครอบครัวที่มันดีกว่านี้ เออ เรารู้มาตลอดอะค่ะว่าเราอยากลงมืออะไร เพียงแค่ว่าเราไม่กล้าหยิบอีกหนึ่งไอเดียตรงนั้นหรือหนึ่งโอกาสตรงนั้นมาเพิ่มในการใช้ชีวิตส่วนตัวของเราเท่านั้นเอง หลังสำรับของเราเลยยังเป็น Four of Cup อยู่ค่ะ อืม เราอยู่กับความรู้สึกว่า เอ้ย แค่นี้มันก็เหนื่อยแล้วนะ แค่นี้มันก็พอดีแล้วนี่หว่า จะทำอะไรเพิ่มทำไม อีโก้เรายังกลัวการ รับอะไรเข้ามาให้ ตัวเราใส่ใจเพิ่มอะค่ะ แต่ว่าป่านรู้สึกว่ามันถึงเวลาของ การไปอีกนิดนึง การทำอีกนิดนึงสำหรับตัวเราเองแล้วจริงๆค่ะ Work Your Life ค่ะ Sisterhood of the Rose ค่ะ Beauty and Devotion Priestess Mystic Teacher พลังงานของ Feminine ขึ้นสูงมากอะค่ะ เออ บางทีในใจลึกๆเราอะแอบเอะใจอะไรบางอย่าง รู้ว่าตัวเองมีความสามารถอะไรบางอย่างที่มันใช้พลังงาน feminine สูงๆอะอย่างเช่น เป็นคนที่ มีเซนส์แรงมาก รู้สึกได้ว่าคนอื่นรู้สึกยังไง ให้คำแนะนำคนอื่นได้ดีมาก เป็นคนที่ ช่วยเหลือคนอื่นให้คนอื่นสบายใจได้สูงมาก ให้คำปรึกษาเขาเก่งมาก แต่เราไม่เคยเอาพลังงานทางด้านเนี้ย เราออกมาใช้จริงๆจังๆเลย ป่านรู้สึกว่าเขาพยายาม guideline ให้เราได้เดินไปหา ทิศทางส่วนตัวหรือความสามารถส่วนตัวของผู้ชมป่าน หลายๆคนมากเลยอะค่ะ อืม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ เอ้ย มารวมกลุ่มกัน แล้วก็ ส่งต่อข้อมูลดีๆให้กันและกันอะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะว่า Sisterhood of the Rose มันคือการรวมตัวกันแล้วก็การช่วยเหลือของกลุ่มคนอะไรอย่างเงี้ยด้วยเช่นเดียวกัน แต่มันเป็นทางด้านของความสวยความงามด้วยอะ มันดูเป็นทางด้านพลังงานของ ผู้หญิงผู้หญิงจริงๆอะ อืม แต่ว่าแบบที่บอกอะค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่เพศหญิงอะ เพศชายแต่ถือพลังงานแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะ Wisdom of the Oracle ค่ะ หนึ่งเก้า แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ อาจจะเป็นเลขที่ใครหลายๆคนเห็นบ่อยหรือมีความสำคัญกับเราแล้วเรายังแปลความหมายมันไม่ได้อะค่ะ เป็นเรื่องของ flexible ค่ะ อืม เอาเข้าจริงคืออย่างนี้ค่ะ แต่ก่อนเราอาจจะใช้พลังงานทางด้านฝั่ง masculine หรือการเป็น แมนแมนจ๋าๆมากๆอะ อย่างเช่นไม่ฟังคนอื่นเลย ตัดสินจากความคิดตัวเราเอง ไม่เลือกทำอะไร ที่มันอลุ่มอล่วยเลย แล้วก็เหมือนให้ตัวเองเดินเป็นเส้นตรง ในวัฏจักรของตัวเราเองอะค่ะ เออ แต่ทีเนี้ยถ้าหากว่าเดือนนี้หรือในช่วงของ Leo Season เนี้ย มันดันเป็น Leo ที่มัน feminine ขึ้นมากๆอะค่ะ แปลว่าเรา มีความสามารถที่จะ ลองให้ตัวเองให้โอกาสตัวเราอะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น แล้วปรับประยุกต์การกระทำของเราตามความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง แต่ในขณะเดียวกันก็อย่า ลดตัวเราลงมาเป็นแค่ผู้ตามอะค่ะ อืม ให้เดินไปในทิศทางที่ เรายังแข็งแกร่งเหมือนเดิมเนี่ยแหละ เพียงแค่ว่า เออ ใส่ใจสภาวะหรือคนแวดล้อมเราด้วยประมาณนี้ สีเขียวค่อนข้างขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ พูดถึงเรื่อง heart จักระ กับ Solar Plexus นิดๆหน่อยๆ Heart Chakra คือเรื่องของการเปิดใจให้โอกาสคนอื่น อย่างที่เราไม่เคยให้โอกาสหรือไม่เคยฟังรับฟังคำของเขาเลย หรือโอบอ้อมอารีกับคนรอบข้างเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อไหร่ที่เราเปิดใจแล้วมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องยอมเขาไปหมดไง เพราะ Solar Plexus มันก็ยังพูดถึงเรื่องของ will power เรื่องของการมีพลังส่วนตัวของเราที่จะนำพาให้ตัวเราและกลุ่มคนที่อยู่รอบตัวเราไปถึงเป้าหมาย หรือขึ้นมาเป็นนายของโปรเจกต์นี้หรือนายของสถานการณ์นี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออคำว่าเขาอยากให้เราเป็นนายสำหรับความสุขของตัวเราเองอ่ะก็ค่อนข้างเด่นค่ะ ได้ยิน สองสามทีละเออ สุดท้ายลองมาดูในมุมของความรู้สึกกันดีกว่าว่าจะขึ้นมาในแง่มุมไหน เอาเข้าจริงในช่วง Leo Season เนี้ย หลายๆคนอาจจะได้เจอกับคู่ที่เหมาะสมสำหรับตัวเราเองก็ได้ค่ะ ในยามที่เราขึ้นมาเป็น The Empress แล้วก็ทำตามความต้องการส่วนตัวของเราได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในพลังงานของ Queen of Wands เพราะ Four of Wands ก็ยังเป็นไพ่ของคู่ที่ดีอยู่อะค่ะ อย่างเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็ยังเป็นไพ่ใบนี้อะค่ะ อืม แต่ใช้ Romance Angel ค่ะ เป็น Finances and Career ค่ะ Financial issue are a factor in your love life right now ก็ยังถูกแตะยังถูกตีให้กลับไปดูแลตัวเองอยู่อะค่ะ ยังดูแลการงานการเงินหน่อยๆ แบบที่บอกอะค่ะ เรามั่นคงกับตัวเราได้ขนาดไหน รู้จักกละขึ้นมานิดนึง รู้จักกละ คือการงาน การเงินของเราทำให้เรารู้สึกโอเคหรือยัง หรือว่าเราควรที่จะเลือกสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกมั่นคงในสถานที่ที่เราอยู่กับตัวเรา ไม่กลัวสิ่งต่างๆนานา ไม่หวาดระแวงสิ่งต่างๆนานาที่อยู่รอบตัวเรา อะไรอย่างเงี้ย ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อืม เมื่อไหร่ที่เราขึ้นมาเป็น The Empress ควบคุมตัวเราเองได้ในทุกๆจุด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการควบคุมอารมณ์ความรู้สึก เลือกงานที่ใช่ เลือกการกระทำที่ใช่ได้อะค่ะ เดี๋ยวเรื่องของ โรแมนต์ หรือเรื่องความรักต่างๆ จะวิ่งตามเข้ามา แบบที่บอกเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในโหมดที่แบบสร้างตัวเองให้แข็งแกร่งนะ เป็น Empress เป็น Queen of Wands ให้ได้นะ แล้วในอนาคตเหนื่อยหน่อย แต่ว่าจะเจอกับ Four of Wands อย่างแน่นอนนะคะ จะเจอกับสิ่งที่ใช่ในทุกๆด้านที่มั่นคงในทุกๆด้านของเราอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้เป็นคำแนะนำที่เอาไปปรับประยุกต์ได้ในแต่ละสถานการณ์ของแต่ละคนค่ะ อาจจะลงรายละเอียดให้ไม่ค่อยได้ เพราะว่าเป็นงานอ่านทั่วไปจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจให้ป่านเปิดพลังงานส่วนตัวให้เพื่อคุยกันที่เป็นเรื่องส่วนตัวของผู้ชมของป่านนะคะ ฝากดูใน description box เลยค่ะว่า มีรูปแบบไหนบ้าง คุยกันที่เพจ หกจุดหนึ่งหก เอ เอ็ม ค่ะ ไลฟ์มีทุกๆคืนวันเสาร์และคืนพระจันทร์เต็มดวง คืนพระจันทร์เดือนมืดค่ะ ไว้ติดตามกันค่ะ ใครที่สนใจในเรื่องการพัฒนาตัวเอง เจอกันทุกๆคืนวันเสาร์ค่ะ ใครสนใจทางด้านการเปิดไพ่ก็รอคืนเดือนมืดกับคืนนิว เอ่อ กับฟูลมูนค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกันได้เสมอเลยค่ะ ไว้เจอกันในคลิปอื่นๆ หรือในไลฟ์ค่ะ บ๊ายบาย